อ๋อยังขาวๆตัวน่ะ
แม่น
มันบ่ถึกแดดเลยตัวนี้
มันบ่ถึกแดดและใบไม้หุ่ม
<laughs> ปาด
เอาสองดอกนี้ก่อน
เอาเป็น10
เห็นสองดอกนี่แหละก่อนที่แรกนะ เขี่ยใบไม้ออกบัดนี้
ยังขาวอยู่เนาะ
เห็ดอ่อนอยู่ตัวนี้ จ้าพี่น้องได้กำหนึ่งพอดี
แต่เศร้าแต่เสียวขนาดมื้อนี้ บรรยากาศป่าเห็ดคือเก่าพี่น้อง หลังจากฝนตกได้2 มื้อแหละ เขาก็มาลุยกันคือเก่ามาเจาะมาซ้อมเบิ่งเห็ดพี่น้องเลย มา2 คนครับกับสาวมุ้ยคือเก่า
จ้าสวัสดีค่ะป่าเห็ดเผาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ครึ้ม บ่มีแดดเลยมื้อนี้ ซ้ำสิหามากันสองคน เนาะ
ไป บ่เว้าหลายเห็นเห็ดหยังเอาหมดเนาะ เห็นเห็ดหยังก็เอาหมดมื้อนี้
ว่าแต่มันเห็นเอาหมด บ่ปฏิเสธ
เอาไปลุยกันพี่น้องเลยเข้านี้เลย
ไปกันเลยจ้า
สองดอก โอ้สามดอก สี่ดอก ยังเสียงฝนตกแม่นบ่ โอ้ยฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เนาะ ฝนตกแล้วมุ้ย เออ
จ้าพี่น้องพอได้เก็บพอได้เล็ม
ท่ามกลางฝนตก
เห็ดยังอ่อนอยู่เนาะ
ฝนก็เริ่มตกนะ
ฝนตกใส่สองมือเห็ด
งาม
แนมเห็นเลยพี่น้อง ไอ้ขวยหนึ่งด้วยนี่
โอ้เป็นขวยเลยนะ
จ้าได้กำหนึ่งพอดีเดี๋ยวนี้
สามดอก นั่น สี่ดอก ฮะสี่ดอกพี่น้อง นี่อีกหนึ่งดอก
โอ้ดอกใหญ่มาก เห็ดหลังฝนพี่น้องเห็ดหลังฝน
ว้าวคักว้าวแน่ใช่ไหม
โอ้ ไม่เจอแบบนี้มานานแล้วจ้านี่ ดอกเริ่ม มานี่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 
เอา
เอ้าผมเห็นครับ หิน จ้า นี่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 
โอ้เป็นจุ่มอยู่
มันอยู่ในกออย่างนี้หอมดิ
ขิง
ขิงบะ จ้า นี่ เห็ดเผาะนี่ นี่เห็ดเผาะนี่
เออน่ะ อีกสอง
สามพุ่นแล้ว
โอ้ ฝนคือบ่นั่นเนาะฝนสะอยู่คือบ่ออกคือบ่เห็น
คาใบไม้เขี่ยใบไม้ออกจากเห็นนี่ สอง
จัดไป
สาม สี่พี่น้อง
กลุ่มใหญ่เลย ฝนก็ลิ้นไปเรื่อยๆ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ <laughs> ฝนลิ้นพี่น้องเอ้ย อย่าว่าบ่เปียกเด้อก็ว่าเปียกย้อนอยู่แล้วกันมันลิ้นดนๆก็ได้
ดอกใหญ่มากว้าว นั่น
อ๋อ
มันคือโป่งแห้งแท้คือเขี่ยคือคอยนี่อีกดอกหนึงบ่เห็น
นี่นี่นี่
นี่สามดอก เป็นแบบนี้เป็นลาน สองดอกจ้า
มันก็มีทั้งอ่อนทั้งแก่ละ คนหมานพี่น้อง
หมานหมานจ้า
โอ้
ลามมาพี่พี่เป็นอันใหญ่พี่
อันเนี้ยเอาใต้โอ้แม่นบ่เนี่ย
เอาไปใส่ไป
เบิ่งใต้แต่พี่น้องพี่มัน1 2 3พี่
เอาไปใส่ เห็นอยู่
เอาแต่พี่ละ
แต่พี่ว่า แต่พี่กับพี่เลยดอกพี่เลย
เอาเลยเอาเลยเอา มีให้เอามีให้เก็บเก็บ
จ้า
เอาว่าแก่แล้วก็ยังนะ
บุแก่เด้อจ้า
มีทั้งแก่ทั้งอ่อนแล้วว่าง่ายเนาะ
แมน ป้าหมู่เดียวพี่น้อง นี่
ง่ายเอาอันนี้หน่อย
แตกซ้ำ นี่
หนึ่งกำ
จ้า
เอาอันนี้
พี่เต็มอยู่พี่อ้าว
โอ้
แผ่นอยู่จ้า
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ป้า โพดโพว่าเฮ็ดจ้าพี่น้อง นี่ อันดับแรกหนึ่งดอก ไหนอีก สองดอก
ดอกใหญ่เนาะ
สองดอก สามดอก
สี่ดอก
สี่ดอก
กวาดเข้าไป
มาทางนี้จ้า
กวาดคะแนนนี่ล่ะ
เน้นดี
เอา อ้าว จุ่มพูนอยู่พี่น้องเอ้ย เอากวาดมุ้ย
สี่ดอกจ้า
ฮะ
เงาสิ นี่มันคือแตกอันนี้ เห็ดอ่อนเนาะ นี่ จ้า จ้าจ้า หมดจ้ะ
โอ้
นี่จ้า
งามๆเลยไหม เอาบัดนี่ ดอกพอดีพอดีเนาะ
แม่นอ่อนๆ อยู่ในร่องหินเนาะเราบ่เห็น
สองดอกสามดอก
กำหนึ่งพอดี
ตัวนี้นี่เห็นบ่นี่
แม่น
สองหน่วย เอาดิ เอาไป
เด้อนี่
เอาไปนี่หน่วยหนึ่ง
เดี๋ยว
โอ้เพียบเลย สี่ห้าดอก บ่คือเห็ดเผาะจังเม็ดไหม <laughs> นึกว่าหัวต่อเพก ในการอยู่พี่น้อง เรื่อยๆลงลงลง นี่ก็สองดอก โอ้ ดอกพี่น้อง ดอกเดียว เอิ้นละ หลายบ่
หลายอยู่หลายอยู่
เอิ้นละ กำลังเอา
ที่แรกๆนะเห็นต้นนี้ก่อนนี่ที่แรกๆนะ ที่แรกเห็นสองดอกนี่ก่อนแล้วเราเคลียร์ออกเบิ่งนี่
อ๋อยังขาวๆตัวน่ะ
แม่น
มันบ่ถึกแดดเลยตัวนี้
มันบ่ถึกแดดและใบไม้หุ้ม
ป๊าดอลังการเลยพี่น้อง
เอาสองดอกนี้ก่อน
เอาเป็น10
เห็นสองดอกนี่แหละก่อนที่แรกนะเคลียร์ใบไม้ออกบัดนี้
ยังขาวอยู่เนาะ
เฮ็ดอ่อนอยู่ตัวนี้ จ้าพี่น้องได้กำหนึ่งพอดี นี่
กำใหญ่
มันอยู่ในหินแห่มันเลยอันนั้น คักอีหลีตัวนี้นะพี่น้อง
ดอกกำลังงาม
อ่อนพร้อมเฮ็ดป่านี่นะจ้า
แม่นอยู่
คือจังคนบ่ได้เข้ามานี่เนาะป่านี่เนาะ
เข้าคือกันมันออกใหม่
มันบ่มีหอยเขาเขี่ยดิจ้ะ อ้ายเสียดายดินี่น้อยๆมันนี่ปล่อยมันอันนั้น ได้กรอบหนึ่ง
กรอบต้องตำ
มาแล้วจ้า
กลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งจ้า นี่ ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกตลอดเลยมื้อนี้ <laughs> เปียกเริ่มเปียกเลยพี่น้องเลย
เคลียร์ให้หมดได้พี่น้องมันเฮ็ดอ่อน มันแตก จ้า
อันนี้อีกนะอีกนะอีกนั่นนั่นนั่น
หมดแม่น หมดแล้ว
อีกหนึ่งกำ
นี่นี่น้อยๆนี่กำลังขึ้นตามพงหญ้านี่โอ้ยคันขึ้นแต่ละค่ะ เนาะ จ้าเฮ็ดนะจ้า กำลังแมง บงกินพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่ๆขาวๆเลยจ้า นี่
ตามริมหูพี่เลยเนาะ
มันอยู่ในหินแห่พี่น้อง เป็นหินแห่เลยเคลียร์ใบไม้ออกจังเห็น จ้าห้าดอก
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
น้องเห็ดเผาะนะยังมีอยู่เด้อจ้า แต่มันหักได้ย่างไกลเนาะ
เออใหม่ๆสดๆเลย
แมน
ฝนตกพี่น้องฝนตก
ฝนตกสองมือเห็ดเผาะก็ ออกให้เห็นๆเลย
มาอุ้ย
ได้2 กิโลจ้า นี่ เป็นไรเนาะ ล้างน้ำจ้าพี่น้อง ล้างล้างล้าง นี่ เรียบร้อยเขาล้างก่อนน้ำมันนี่ก่อน น้อง เห็ดเผาะหลายๆ
เห็ดเผาะหลังฝน จักหน่อยจักหลายเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้
เกือบเต็มกระตา
<laughs> เกือบเต็มตาหมอกก๊อกเขาเอิ้น ยังอ่อนๆนี่ครับ หน่วยแก่ก็มีแล้วเนาะ อ่อนก็มี โอ้ย
อันนี้อ่อนๆกำลังสิแตกให้เห็นเลย
อลังการงานสร้างคือเก่า
จ้า
ไผว่าเห็ดเผาะบ่ออก เบิ่ง ยังออกคือเก่าครับผม